สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ ก็ เดินทางนะครับ จัดส่งวีออสนะครับคันปี 07 นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้นะครับ เมื่อวานลูกค้านะครับมาจากนะครับ ทางหนองคายนะครับ มาดูรถนะครับ แต่พอดีนะครับ ลูกค้านะครับไม่ได้กดตังมาด้วยนะครับ ต้องถอน ของธกสนะครับ ก็เลยนะครับ ไม่ได้จบกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มัดจำแล้วนะครับ นี่ก็กำลังเดินทางจัดส่งให้นะครับ ก็ดูฟ้าฝนอากาศนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ฝนจะตกอีกไหมนะครับ ก็ถ้าตกนะครับ ก็จะไปล้างอยู่ที่หนองคายเลยอีกทีหนึ่งนะครับ เบื้องต้นก็ล้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ไส้กรองแล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับออโต้นะครับ ตัวนี้ นะครับนี่ครับก็วิ่งอยู่ด้านหน้าผมนี่เองนะครับ สำหรับท่านใดที่กด ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกด Subscribe ให้กับวัฒนาชัยเจริญบ้านด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็ขี่เจ้าวิโก้คันนี้มาเหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่นะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้ราคาได้นะครับ ต่อรองกันได้นะครับ ผมก็ขี่ทุกวันนะครับ เกือบทุกวันนะครับ ปรับปรุงสภาพอันไหนไม่ดีก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวคันนี้นะครับนี่ครับคันด้านหน้านี้นะครับ เป็น Vios นะครับ ปี 2007 ตัว E Auto นะครับ ได้ระบบเบรกเป็น ABS มือเดียวนะครับ รถผู้หญิงใช้นะครับ ก็ลูกค้ามัดจำแล้วครับเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนต่างนะครับที่เหลือก็ไปรับที่บ้านลูกค้านะครับ นี่ครับลูกค้าก็อยู่ที่ นัดอยู่ที่ตัว จังหวัดหนองคายนะครับ นี่นะครับเดินทางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงนะครับ เมื่อถึงบ้านลูกค้านะครับผม นี่ครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายนะครับ ประมาณ บ่าย 2:52 นะครับ ตอนนี้ก็ถึงหนองคายแล้วนะครับ ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ก็ใช้แผนที่นะครับ ก็ไม่ชินนะครับ กับถนนไม่ค่อยได้มาฝั่งนี้นะครับ
อีก800 เมตรกลับรถที่หลักเมือง
ก็ ถึงนะครับก็ดีนะครับที่สภาพอากาศนะครับ ก็ไม่ฝนไม่ตกนะครับ ก็เป็นใจมากนะครับที่ไม่ได้ล้างรถนะครับ ตอนนี้ เราก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็ไปรอดูนะครับ
กลับรถที่หลักเมืองแล้วเลี้ยวซ้าย
ไปรอดูตอนส่งมอบรถนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ กับลูกค้านะครับ รถของเรานะครับ ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือว่าวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ ส่งฟรีส่งแท้นะครับ ส่งจริง ๆ นะครับ คันนี้ก็ลูกค้าช่วยนิดนึงนะครับ เนื่องจากผมส่งฟรีแค่ 100 กิโลเมตรนะครับ ก็ถ้า100 กิโลเมตรนะครับ จากขอนแก่นก็ถึงประมาณอุดรนะครับ แต่นี่ประมาณหนองคายนะครับ ลูกค้าก็ช่วยอยู่นะครับ ช่วยค่ามาส่งนะครับ เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่นะครับก็แสดงว่าพี่แกนะครับพี่สาวพี่แกนะครับ ก็ ทำงานอยู่ในโรงเรียนนะครับผม
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
นี่นะครับ ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ รถก็มาถึงก่อนผมนะครับ ถึงก่อนเรียบร้อย นี่นะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดนะครับ โอเคนะครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับ โอ้ขอจอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพรถนะครับ ตอนมาถึงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่มีปัญหาไหมนะครับ นี่ครับเรามาถึงเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ไม่ไกลวิ่งง่ายอยู่นะครับ แต่มีถนนมิตรภาพที่ซ่อมบ้างนะครับ นี่ครับก็คันที่มาส่งนะครับ วีออสคันนี้นี่เองนะครับ คนถามเข้ามาเยอะนะครับคนก็หาอยู่ประมาณราคานี้นะครับ หาใช้งานนะครับ สภาพนี้ก็ค่อนข้างหายาก นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับ ตอนนี้กำลังเขียนสัญญากันอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ